สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อนรักสัตว์เลี้ยงนะคะ กับเบลสันสนีเสริมรัตน์ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เองนะคะ เบลพาคุณผู้ชมค่ะ เดินทางอยู่กันที่นี่เลยลุยจิแพลเน็ตนะคะ ซึ่งที่นี่แหละเป็นโรงแรมนะคะสำหรับสุนัขนั่นเอง ต้องบอกนะคะว่าใครก็ตามเนี่ยที่ต้องการจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะนำสุนัขของคุณเนี่ยนะคะ ไปไว้ที่ไหน ที่นี่เองค่ะเขามีบริการนะคะ ดูแลน้องหมาเป็นอย่างดีเลยก็ว่าได้เอาล่ะ ว่าแต่เรื่องราวของลุยจิแพลเน็ตจะเป็นอย่างไรนะคะ เบลว่าเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเบลก็เดินทางอยู่กันที่ลุยจิแพลเน็ตกันแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ มานั่งอยู่กับพี่ชาลีนะคะ เจ้าของโรงแรมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าวันนี้มาที่นี่นะคะลุยจิแพลเน็ตเป็นที่มาของโรงแรมที่รับเลี้ยงน้องหมานั่นเองใช่ไหมคะแต่ว่าแปลกใจมากๆ
ครับ
เพราะว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีโรงแรมแบบนี้ด้วย แล้วก็วันนี้นะคะมาถึงเนี่ยก็มาต้อนรับนะคะ ด้วยสุนัขพันธุ์ชิวาว่าแบบนี้น่ารักมากๆเลยแล้วก็หลับตาด้วยอะเดี๋ยวขอเข้าเรื่องดีกว่าค่ะว่าที่นี่เนี่ยลุยจิแพลเน็ตเรามีที่มาอย่างไงคะพี่ชาลีคะ
ว่า ครับก็ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบไปเที่ยวต่างจังหวัดนะฮะช่วงวันหยุดอยู่แล้ว
อือหือ ค่ะ
ทีนี้เพื่อนๆเนี่ยก็จะชอบเอาสุนัขมาฝาก กัน
ค่ะ
ครับผมก็เนี่ยฮะเป็นจุดเริ่ม ก็เลยเก็บตังค์ซะเลยประมาณนี้
อ๋อ อ๋อก็คือว่ามีเพื่อนๆที่ชอบเลี้ยงสุนัขอยู่แล้วคือเหมือนกับว่าจะเป็นกลุ่มเป็นแก๊งกัน
<laughs> ใช่ครับใช่
แต่ว่า
ครับ
คือเพื่อนๆชอบไปต่างจังหวัดบ่อย แต่เราอยู่บ้านเฉยๆ
ฮะ ใช่
เพื่อนก็เลยเฮ้ยฝากหมาหน่อยอะไรประมาณนี้
ครับ
แล้วเราต้องทำยังไงคะช่วงนั้นที่พี่เขาเอาน้องหมามาฝาก
ประมาณนั้น ก็ที่นี่ก็เลี้ยงเยอะอยู่แล้วอะครับแล้วก็มีที่นอนน้องหมาเนี่ยเยอะมีที่วิ่งเล่นอะไรเนี่ยฮะ
อืม อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
ก็ เขาก็เลยไว้วางใจมั้งฮะ
อ๋อตอนนั้น
เอามาฝาก
ที่เลี้ยงอยู่นี่เลี้ยงพันธุ์อะไรคะพี่ชาลีคะ
เป็นแจ็ครัสเซลครับ
จากแรสเซลแล้วเพื่อนๆที่เลี้ยงอยู่นี่เป็นพันธุ์เดียวกันไหมคะ
ก็มีชาไปมีปักอะไรพว้กเนี้ยครับ
โอ คือหลายๆสายพันธุ์เลย
ครับใช่
คือที่ถามเนี่ยนะคะเนื่องจากว่าคือคนเราเลี้ยงหมาพันธุ์สมมติพันธุ์ชีวาว่าแบบนี้แล้วก็จะไม่รู้ว่าวิธีการดูแลน้องหมาพันธุ์อื่นทำอย่างไรแต่ว่าพี่ชาลีก็มีเรื่องราวหรือว่ามีวิธีการดูแลที่เป็นอยู่แล้วหรือว่าต้องมีเทคนิคยังไงคะช่วงนั้นที่แบบเพื่อนๆมาฝากน้องหมาเลี้ยง
ฮะ ครับก็สุนัขที่เอามาฝากจะเป็นไซส์ใกล้เคียงกันนะครับการดูแลก็ไม่แตกต่างกันมาก
อืม อือหือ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 ก็คือเป็นจุดพลิกผันที่ทำให้เรารู้สึกว่าทำโรงแรมน้องหมาดีกว่า
ครับผม ครับ
ใช่ไหมคะแล้วเปิดมากี่ปีแล้วคะตอนนี้
ใช่ เปิดมาปีกว่าครับ
เปิดมาปีกว่าแล้ว
ใช่
สำหรับโรงแรมถ้าเกิดว่าคำว่าโรงแรมกับคำว่าเอาเพื่อนมาฝากเลี้ยงเนี่ยมันจะต่างกันคือมันต้องมีอะไรที่มากขึ้นเรามีวิธีเขาเรียกว่าดูแลน้องหมาที่เขาจะเอามาฝากเนี่ยทำยังไงบ้างคะพี่ชาลีคะ
ครับผมก็ สิ่งสำคัญก็คือเรื่องความปลอดภัยก่อนนะฮะก็ต้องมีคนคอยดูแลอยู่ตลอด
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เรื่องรั้วรอบขอบชิดนะฮะเดี๋ยวน้องหมาจะ
อื ม
หนีออกไปเที่ยวข้างนอกอย่างนี้ก็จะไม่ดี
อื ม
ครับผม
ก็คือสิ่งสำคัญคือต้องห้ามให้น้องหมาเนี่ยสูญหายเลยต้องรั่บประกันว่าจะไม่หายแน่นอนจะไม่รับอุบัติเหตุอย่างแน่นอน
ใช ครับผม ใช่ ครับผมแล้วก็เรื่องสุนัขที่รับเนี่ยเราก็จะไม่เอาสุนัขดุ
ใช่ไหมคะ
มาด้วยฮะ
อืมค่ะ
เพราะตอนกลางวันเราจะปล่อยให้วิ่งเล่น
อ๋อ
ด้วยกันนะครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าที่เห็นวิ่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นสุนัขที่รับฝากเลี้ยงหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ก็คือว่าจะสามารถวิ่งเล่นได้หมดและแบบนี้ที่เห็นตรงนี้นะคะจะมีหลายสายพันธุ์มากๆเขารวมอยู่ด้วยกันได้เหรอคะพี่ชาลีคะแบบนี้
ได้ครับก็ถ้าเป็น ไซส์ใกล้เคียงกันหน่อยอะฮะแล้วก็เราก็ต้องก่อนที่จะรับฝากก็ต้องเลือกก่อนว่าเขาก้าวร้าวหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อื มอืมอืมมีเทคนิคในการเลือกยังไงคะสมมติว่ามีคนเอาสุนัขมาตัวหนึ่งแต่ต้องมีการดูยังไงว่าเขาก้าวร้าวหรือเปล่าเพราะว่าบางทีอยู่กับเจ้าของก็จะนิ่งๆแต่ว่าอยู่กับเราอาจจะแบบว่าไม่นิ่งแล้วประมาณนี้
อืม ครับ ฮะ ครับผม
เหมือนเขาจะแบบผายลมออกมา
เอาละฮะ
<laughs> อันนี้คือน้องหมาของพี่ชาลีเองมีวิธีการดูแลหรือว่าคัดเลือกยังไงคะเวลาก่อนที่จะเอาเข้ามา
เออ ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องสอบถามเขาก่อนนะครับว่า
ค่ะค่ะ
เคยพาออกไปจูงข้างนอกแล้วปฏิกิริยากับสุนัขตัวอื่นเป็นยังไงบ้าง
อื
แล้วก็อาจจะถ้าไม่มั่นใจเนี่ยให้ลองพามาดูตัวก่อนที่จะฝากจริงก่อนสักครั้งหนึ่ง
ม อื ม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็มาถึงแล้วก็จะรู้แล้วฮะเพราะว่าเราจะเจอกับเราซึ่งเป็นคนแปลกหืน้าของเขาเนี่ยฮะ
รู้เลย อ ม อืมอืมอย่างนี้นี่เอง
แล้วก็จะเอาสุนัขที่บ้านเนี่ยมาเช็คดูว่าเขาเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
อย่างเงี้ยฮะเข้ากับที่นี่ได้ไหม
อือหือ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 ก็คือจะมีวิธีการดูแบบนี้ด้วยแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะคัดเลือกน้องหมาพันธุ์อะไรบ้างที่จะสามารถมาเลี้ยงได้หรือว่าทุกพันธุ์เลย
ครับ ครับ
หรือว่าจะต้องไม่ดุร้าย
ครับก็ไม่ ทุกพันธุ์นะครับก็อย่างเช่นถ้าเป็นบางแก้ว
ค่ะ
อย่างเงี้ยฮะก็คงจะไม่รับเลย
ค่ะ ไม่รับเลย
ครับ
ต้องเป็นน้องหมาที่สามารถอยู่ร่วมกับหมาพันธุ์อื่น ๆ ได้ไหมคะ หรือว่าต้องเท่านั้น
อ่าใช่ครับใช่ครับ
นี่เองนะคะ
ครับ
แล้วปัจจุบันนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะ
ปีกว่าครับ
ปีกว่าแล้วลูกค้าที่เขามาที่นี่เนี่ยเขาเห็นจากที่ไหนหรือว่าเขาได้ไป
ครับ
ทราบข่าวมาว่าที่นี่มีโรงแรมรับเลี้ยงหมาได้ยังไงคะ
ครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นจากอินเทอร์เน็ตนะครับผม
ค่ะค่ะ
ฮะ
เราก็จะแบบว่ามี บอกอินเทอร์เน็ตมีเว็บไซต์ด้วย
ครับใช่ใช่
ใช่ไหมคะ แล้วแบบนี้คือที่เห็นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบ้านคนธรรมดา แต่ว่าการที่น้องหมาจะมานอนโรงแรมเหมือนกับคนไหมคะ คือต้องมีห้องพัก จะต้องมีอาหารให้กิน จะต้องมี มีน้ำอาบ มีนู่นมีนี่มีครบทุกอย่างเหมือนกับที่คนควรจะเป็นไหมคะโรงแรม
อ่า ใช่ครับผมก็มีอาหาร
อือหือ ค่ะ
มีอาบน้ำห้องแอร์
อือหือ
ครับผมก็มีครบ
ค่ะ
มีที่วิ่งเล่นผ่อนคลายอย่างเงี้ยฮะ ครับ
อย่างเวลาถ้าเกิดว่าจะเอาน้องหมามาฝากเนี่ยนะคะ สามารถฝากได้อย่างตัวหนึ่งเนี่ยกี่วันหรือว่านานที่สุดที่เราจะรับได้เนี่ยกี่วันคะ
ครับก็ไม่มี limit นะฮะมีทั้งฝากรายวันรายเดือน
ค่ะ
เนี่ยครับหลายเดือนก็มี
อ๋อ
ครับ
ก็มีเหมือนกัน อย่างนี้ค่าใช้จ่ายที่ออกมานี่เราจะคิดแบบว่าตามพันธุ์หรือว่าตามไซส์ขนาดของน้องหมาไหมคะ
ก็คิดตามไซส์ด้วยครับแล้วก็ตามระยะเวลาด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นตัวเล็กแบบนี้เป็นชิวาว่านี่คิดยังไงเอ่ย
อันนี้ก็คิดคืนละ350อะครับ
350นี่ก็ไม่แพงมาก
ครับ ครับ
350น้องหมาตัวนี้จะได้อะไรบ้างคะ
ก็มีอาหาร
ค่ะ
ครับผมสองมื้อเช้าเย็นแล้วก็มีขนม
ค่ะ ขนมด้วย
ช่วงพักเที่ยง ฮะแล้วก็มีอาบน้ำก่อนกลับ
อาบน้ำก่อนกลับด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
แบบนี้อย่างอาหารหรือว่าวิธีการดูแลเนี่ย สมมติว่าเป็นน้องหมาพันธุ์ตัวเล็กแบบนี้เขาจะมีวิธีการกินอาหารที่ต่างจากพันธุ์ใหญ่ไหมคะ ต้องมีวิธีการเลือกด้วย
อ่า ใช่ครับผมใช่
นอนนี่คือนอนยังไงคะ
ก็เป็นนอนห้องแอร์เหมือนกันทั้งหมดครับผมข้างบน
ห้องแอร์เลย โอ้นอนดีกว่าคนอีก
<laughs>
<laughs> ทำไมต้องเป็นห้องแอร์คะพี่ชาลี
ก็ส่วนใหญ่ ลูกค้าที่เอามาฝากเนี่ยจะเป็นลูกค้าที่ค่อนข้างรักสุนัขมากนะครับ
อื
ก็อยู่บ้านส่วนใหญ่ก็จะนอนแอร์กันหมดนะฮะ
ม อื
ถ้ามาที่นี่เราไม่มีแอร์เป็นบริการนี่ก็อาจจะไม่ไว้วางใจเรา
ม อือหือ อือหือแล้วมีน้องหมาตัวไหนไหมคะที่เจ้าของบอกว่าตัวนี้นอนห้องแอร์ไม่ได้ต้องนอนกับพื้นดินพื้นหญ้าอย่างเดียว
ฮะ อ๋อ มีครับก็มีบางรายก็ต้องนอนกับคนเท่านั้นก็มี
ก็มีด้วย
ครับผม
ค่ะพูดถึงตอนแรกที่พี่ชาลีเลี้ยงหมาอย่างเดียวแต่ว่าตอนนี้มาเปลี่ยนทำโรงแรมแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างไหมคะที่เราเจอมา
ครับ ก็ ปัญหาหนักอกจริงๆได้คงยังไม่มีนะครับเพราะว่าเราก็
อือหือ อือหืออือหือ
พยายามป้องกันไว้ก่อนอยู่แล้วเรื่องของ
อืม
สุนัขดุอะไรเงี้ยครับคงจะเป็นเรื่องหลักๆเลยที่ดูครับเรื่องสุนัขมีโรคมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องคอยเช็คใบประวัติวัคซีน
ค่ะ อืม อืม อือหือ
ด้วย
ค่ะก็คือว่าจะไม่รับสุนัขที่อาจจะมีโรคมาหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของความดุร้ายเท่าที่ควรก็คือจะต้องมีการคัดนิดนึงว่าสุนัขที่คุณจะนำมาที่โรงแรมแห่งนี้นะคะก็จะต้องสามารถอยู่ด้วยกับสุนัขพันธุ์อื่นได้
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้วแบบนี้เรามีวิธีการแบ่งสัดส่วนของสุนัขยังไงบ้างคะพี่ชาลีคะ
ครับก็แบ่งตามไซส์อะครับผม
อือหือ
อย่างในสนามหญ้านี่ก็จะเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่หน่อย
พันธุ์ใหญ่หน่อยอย่างเช่น
ครับอย่างเช่นบีเกิลขึ้นไปครับบีเกิลไปจนถึงโกลเด้น
อื ม
เป็นฮัสกี้อะไรพวกเนี้ยครับผม
อื มแล้วถ้าเกิดพันธุ์เล็กๆเขาอยากจะลองวิ่งเล่นบ้างนี่วิ่งได้ไหมคะ
ก็คงต้องดูเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักก่อนนะครับ
นิดหนึ่งเคยมีเหตุการณ์อะไรที่เราตกใจไหมคะอย่างเช่นน้องหมาพันธุ์ใหญ่มาแกล้งน้องหมาพันธุ์เล็กอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ อืม ยังไม่เคยมี
ไม่เคย
ครับผม
ก็ต้องมีการดูแลอย่างดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็มีคนดูแลอยู่ตลอด
อืมณตอนนี้ที่มีลูกค้ามาให้เราเลี้ยงให้นี่นะคะกี่ตัวแล้วคะปัจจุบันนี้
หมายถึงว่าตั้งแต่อดีตมาจนถึงตอนนี้หรือว่า
ตอนนี้เฉยๆ
อ๋อตอนนี้ใช่ไหมครับตอนนี้ก็มี
ตอนนี้เลย
ห้าหกตัวครับ
5-6 ตัวแล้วเคยรับลูกค้าเยอะที่สุดนี่กี่ตัวคะ
ครับ ก็ประมาณ20ได้
20 ตัวโอ้โห
ฮะ
อยู่ตรงไหนคะพี่ชาลี20 ตัว
ก็มีหลายโซนนะครับผม
เรียกว่าเกลื่อนบ้านเลยทีเดียว
มีหลายโซน ฮะก็
ใช่ไหมคะ
นอนด้วยกันเลย
ส่วนมากลูกค้าที่จะเอามาฝากนี่คือเป็นน้องหมาพันธุ์อะไรซะส่วนใหญ่คะ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวก ชิวาว่าปัก
อื ม
ชิสุ
จะเป็นพันธุ์เล็ก
พันเล็กครับใช่
พันธุ์ใหญ่ที่เห็นตอนนี้นะคะก็รู้สึกว่าจะมีเป็น Golden Retriever ตรงนี้เลยตัวใหญ่ๆเลยเนี่ยนะคะ
อ่า ใช่
ใหญ่อยู่คนเดียวเองแล้วก็จะเล่นซนมากๆเลยใช่ไหมคะแล้วมีปัญหากับข้างบ้านไหมคะเวลาน้องหมาเห่าแรงๆนี้ข้างบ้านมี
ครับครับ อืม
ปัญหาไหมเอ่ย
ปกติตอนกลางวันนี่เขาจะไม่เห่าแม่เลยเลยฮะ
อ
ยกืเว้นแต่ว่าเวลามีลูกค้ามา
ม อือหือ
อะไรเงี้ยฮะหรือว่า
อือหือ
มีคนเข้าคนออกเนี่ย
ค่ะ
ครับก็จะเห่าเป็นพักๆใช่
ก็มีนิดนึง อือหือสงสัยอย่างหนึ่งปกติแล้วคนเราเนี่ยนะคะเวลาจะนอนเนี่ย จะนอนไม่ค่อยพร้อมกัน
ครับ
บางคนนอนดึกตื่นสายหรือว่าอะไรสักอย่างน้องหมานี่เป็นไหมคะนอนดึก
อืม
นอนไม่พร้อมกันอะไรประมาณนี้มีปัญหาไหมคะพี่
ก็จะเป็นช่วงวันแรกๆอะครับ
ค่ะ
ที่มาพักก็จะตื่นที่แต่พอมาพักแล้วเนี่ยตอนกลางวันเราให้เขา
อ
วิ่งเต็มืที่อะฮะ
ม ก็จะเหนื่อย
ส่วนใหญ่พอขึ้นไปถึงเจอห้องแอร์ปุ๊บก็หลับหมด
หลับเลย
ครับ
ก่อนนอนต้องมีทำอะไรก่อนไหมคะอาบน้ำแปรงฟันหรือว่า
ก็มีเช็ดตัวแค่เช็ดตัว
<laughs> เหมือนคนไหมอ๋อมีเช็ดตัวด้วย
ใช่ก็มีบางเจ้ามาก็ให้แปรงฟันด้วย
อื
ครับผมก็
มก็มีเหมือนกันคือดูแลเหมือนกับลูกเลยหรือว่าดูแลเหมือนกับที่คนเราที่เวลาจะไปนอนโรงแรมก็จะต้องทำแบบนั้นเหมือนกันเลยใช่ไหมคะห้องพักที่รองรับน้องหมามีกี่ห้องคะที่นี่
ปกติก็มี ครับ ครับผม ก็มีประมาณ10ได้ครับผมก็แบ่งเป็นทั้งห้องใหญ่ห้องเล็กด้วย
10 ห้อง
ครับเผื่อลูกค้า
ก็คือว่าจะมีทุกไซส์เลย
ใช่ครับแล้วก็เผื่อลูกค้าพามาเป็นครอบครัวสุนัขเนี่ยฮะ3-4ตัว
ค่ะ
ก็จะมีห้องเตรียมไว้ให้
คือหนึ่งห้องจะนอนแค่หนึ่งตัวหรือว่าหนึ่งห้องสามารถนอนได้2ตัวก็ได้3ตัวก็ได้ค่ะ
ก็มีทั้งห้องที่นอนตัวเดียวแล้วก็ห้องที่นอนได้หลายตัวครับผม
คือจริงๆเบลไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะว่าโรงแรมน้องหมานี้มีหน้าตาเป็นอย่างไรวันนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้พี่ชาลีพาไปดูดีกว่านะคะว่าห้องพักของน้องหมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรที่สำคัญวิธีการดูแลน้องหมาดีกว่าว่าถ้าเอาน้องหมาสักหนึ่งตัวแบบนี้นะคะมานอนโรงแรมจะต้องมีวิธีการเลี้ยงดูอย่างไรบ้างได้ไหมคะพี่ชาลี
ครับได้ครับ
โอเคเดี๋ยวชุดหน้าติดตามกันดีกว่านะคะว่าโรงแรมของน้องหมานะคะที่มีชื่อว่าลุยจิแพลนเน็ตเนี่ยเขาจะมีวิธีการดูแลอย่างไรบ้างช่วงหน้าติดตามชมกันดีกว่าค่ะ